เอาละเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปฉันจะดูแลเธอเองนะ ไม่ต้องเป็นห่วง จากคำพูดตอนนั้นเนี่ย มันก็ผ่านมาได้นานแล้ว ผมดูเหมือนจะเป็นคนที่เข้มแข็งเอามากๆ แต่เอาเข้าจริง พอมาถึงตอนนี้ ผมคงไม่พูดอย่างนั้นแล้ว เพราะผมปกป้องใครไม่ได้เลย แล้วก็โดนรังแกอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะหลังเลิกเรียน ผมมักจะไปที่ประจำของผม มันมีทั้งร่มไม้และอากาศก็ถ่ายเท แต่จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่มักจะคอยตามรังแกผมบ่อยๆ
แกมันไอ้ขี้แพ้ แถมยังเป็นตัวอัปลักษณ์อีก ได้ตายไปได้สักก็ดี
เขามักจะมาพูดแบบนี้กับผมประจำ และยังทำร้ายร่างกายผมบ่อยๆ ความจริงผมก็แค้นนะ แต่ว่าผมคงทำอะไรเขาไม่ได้ สิ่งที่ผมทำได้ คือคอยเฝ้าภาวนาอยู่ตรงหน้าต้นไม้ต้นนี้ เพราะถ้าเป็นไปได้ ผมอยากให้เขาหายหายไปซะ และดูเหมือนว่าคำอธิษฐานของผมจะเป็นจริง เพราะวันต่อมาตำรวจพบร่างของเพื่อนคนนั้นนอนเสียชีวิตอยู่ ผลชันสูตรบอกว่าหัวใจของเขาล้มเหลว ซึ่งนั่นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาของโรงเรียน ฉันรู้นะว่าเธอได้ยินฉัน และฉันก็รู้ด้วยว่าเธอเป็นคนทำ ขอบคุณมากนะ
เจ้าคอยปกป้องดูแลข้ามาโดยตลอด ตอนนี้มันถึงเวลาที่ข้าจะต้องปกป้องเจ้าบ้างแล้ว